คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดอีอี
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วิธีกินเลวันนี้กับพีวีส้มซ่าพับปั่นวันนี้ทุน หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบเก้า บาทนะคะเพื่อนๆ มาได้เลยนะจ๊ะ พี จี นะคะ กินเลนกินใจนั่นเองนะคะ ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะ Cocktail Tonight นะคะ โอ้โห แตกดีมาก แตกดีจริงเนี่ยเข้ามาได้เลยนะคะวันนี้ bet สี่สิบจ้า ห้าสิบก็ได้อะ ไปค่ะ ไปเลยค่ะ ใครจะเป็นเศรษฐีในวันนี้เนี่ย เข้ามาได้เลย เออสิบค่ะ ไปเลยค่ะ อุ้ยเอกินต่อค่ะ สุดยอดค่ะสองร้อยสามสิบนะคะ ไปเลยค่ะ โอ้โห ต่อไปอีกค่ะ โอ้โหสามร้อยแปดสิบ ลงยังไง อุ้ยกินสิบต่อค่ะ อุ้ยถุงเงินค่ะ ไปเลยค่ะห้าร้อยเจ็ดสิบนะคะ ไปต่อค่ะเหรียญค่ะ เคต่อค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลย คิวค่ะ ไปต่อคิวค่ะ ไปต่ออีกค่ะ โอ้โห เรียบร้อยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปสิบค่ะ เจต่อค่ะ เคต่อจ้า โอ้ย เอค่ะ คิงค่ะ ไปเลยจ้า ไปเลยจ้า ไปเลยค่ะ เจต่อครับผม เอ้ยยังไงยังไง โอ้โห โอ้โห แน่นอนที่สุด ไปค่ะเบ็ดห้าสิบนะคะ อุ้ย กินไปเลยนะ กินเลนกินไปเลยจริงๆนะจ๊ะ โอ้โห ไหนเบ็ดสี่ร้อยไปเลยเนี่ย เจอะ ไปเลย โอ้โห จะเข้าไหมเนี่ย เอ้ยยังไง ยังไงยังไงยังไงโอ้ย แม่เอ้ยนะคะ ไปเลยค่ะโอ้โหเกลือมากกินเลนเกลือมากที่สุด กินเลนเกลือมากที่สุดเลยนะจ๊ะคิงค่ะ ไปเลยค่ะ ไปจ้าโอ้โหเรียบร้อย นี่ทั้งแถบ แปดพันสี่ร้อย สุดยอด สุดยอด สุดยอดตีหมื่นจ้ะ ไปสองร้อย แปดพันสี่ร้อยตีหมื่นแล้วจ้ะ เนี่ยสุดจริงกระดิ่งแมว นะคะไปเลย โอ้โหสุดยอด เออมา อุ้ย ยังไงเออ คิวมานะคะ หนึ่งพันสองร้อยสิบบาทค่ะพี่ ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะพี่นะเข้าไปได้เลยนะจ๊ะกดเข้าไปได้เลยเนี่ย โอ้โหโอ้โหพันสี่นะแม่โอ้โหพันเก้าแม่ เออไปแม่ โอ้โหสามพันหกสุดยอดพันสี่หมื่นสี่ละ หมื่นสี่ครับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โห เรียบร้อยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลย คิงอ่ะ อุ้ย ยังไง ยังไง มา เข้าไม่เข้าเข้าหน่อย เกลือไหมเกลือไหม วันนี้หวยออกนะคะ ยินดีกับเศรษฐีใหม่ด้วยนะจ๊ะเอ้ย ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ เจอ่ะ โอ้ไม่เข้านะคะ โอ้ อะไรเนี่ย เล่นไปเลยค่ะหมุนไปเลยจนกว่าจะได้นะคะ เออเอาซิเอาซิกินอื้อหือเรือมาหนึ่งค่ะแตกสามพันเจ็ด สุดยอดอะ กลับมามือแล้ว นะคะ โอ้ยสุดยอด ไปเลย ไปเลย คิวค่ะ ไปเลย สิบค่ะ ต่อไปอีกค่ะ อุ้ยอ่ะ หกร้อยสามสิบค่ะผม ร้อยเจ็ดสิบค่ะ คิงนะคะ ไปเลยค่ะ สามร้อยยี่สิบ ไปค่ะ อู้ ไปจ้า โอ้โห ถุงเงินค่ะ เสียดายเคไม่เข้านะคะ มาเลยค่ะ อุ้ย เรียบร้อย เกลือแน่นอนนะคะ ลิงก์คอมเมนต์นะคะ ลิงก์ใต้คอมเมนต์นี่ค่ะ กินเลนก็ดี ค็อกเทลก็ดีนะจ๊ะ พี่ๆนะคะ เข้าไปได้เลยเนี่ย สำหรับตอนนี้ก็ โอเคไม่เข้าเนี่ย ขอตัวลาไปแล้วนะจ๊ะ ยูซุมซ่าเนี่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ นี่เลยนะคะ วันนี้ไปลาบายจ้า